หัวใจสำคัญของการตัดกรรมไม่มีนอกจากการชดใช้กรรม พระมหาเถระที่เรารู้จักกันดีนะคะ เรียกว่าพระมหาสังกัจจาย พระมหาสังกัจจายนะนะคะ เมื่อพระพุทธองค์นะคะทรงอยู่ที่เมืองสาวัตถี เรียกกันง่ายๆว่าพระสังกัจจายท่าน ได้เดินบิณฑบาตนะคะ ในขณะที่บิณฑบาตอยู่ก็ ลูกชายเศรษฐีนะคะ ได้มองเห็น ภิกษุรูปนี้ มีผิวกายดั่งทองคำนะคะ แล้วก็มีความสง่างามในขณะที่เดิน จึงคิดในใจว่า ถ้า อยากให้ภรรยาเรานะคะอยากให้ภรรยาเรา มีผิวพรรณเยี่ยงนี้นะคะมีลักษณะอย่างนี้ น่าจะเป็นภรรยาเรา คิดเสร็จนะคะพอคิดเสร็จปุ๊บเนี่ยพระเถระที่เรียกที่เรารู้จักกันในนามของพระสังกัจจายนะเนี่ยเถระเนี่ยนะคะท่านมีคุณวิเศษ ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว พอคิดว่าอยากจะได้มาเป็นภรรยา ในความที่เป็นเพศชายอยู่ ในขณะที่คิดเสร็จก็เป็นผู้หญิงไปเลยในทันทีนะคะ ด้วยความอับอายว่าตัวเอง กลับเป็นผู้หญิงก็เลยทำให้หนีออกไปจากเมือง โดยพ่อแม่นะคะได้ตามหาจนสุดความสามารถก็จึง คิดว่าลูกได้ลาโลกนี้ไปแล้วก็จึงทำบุญอุทิศกุศลให้นะคะ ลูกชายเศรษฐีนะคะความเสียใจทำให้เดินตามรอยเกวียนไปแล้วก็มี เกวียนของชาวเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเมืองกตศิลา ได้เดินทางผ่านสาวัตถีแล้วก็ เดินทางตรงไปยังเมืองกตศิลา หญิงผู้ถูกแปลงจากความคิดเนี่ยค่ะ ที่ล่วงเกิน พระสงฆ์นะคะที่ล่วงเกินพระสงฆ์เนี่ยเดินไปด้วยความ ต้องบอกว่าหดหู่และเสียใจ ในขณะนั้นเนี่ยคนที่ขับเกวียนอยู่ก็ได้หันมามองนะคะหันมามองว่า เอ๊ะหญิงผู้นี้ทำไมเดินตามรอยเกวียน แล้วจึงทักทาย ลูกเศรษฐีมีของติดตัวไปคือแหวนนะคะถอดแหวนออกแล้วก็ให้คนขับเกวียนทุกคนจึงเชื้อเชิญให้นางขึ้นไปนั่งบนเกวียน คนที่ขับเกวียนก็ เราจะนำ ผู้หญิงคนนี้ให้แก่นายเรา ด้วยลักษณะท่าทางนางนะคะมีผิวพรรณผุดพอง กิริยามารยาทดูงดงามชะลอยเราจะได้รางวัลบ้างนะคะ เมื่อไปถึงเมืองกตศิลา ลูกเศรษฐีที่ มีความคิดแล้วกลายเป็นหญิงเลยนะคะก็ถูกใจของเศรษฐีเมืองกตศิลาในที่สุดก็แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยากับ ลูกเศรษฐีอีกเมืองหนึ่งนะคะ ในขณะที่เป็นภรรยาเนี่ย ก็ได้ตั้งท้องขึ้นนะคะที่ตั้งท้องขึ้น คือก่อนที่ จะพบพระสังกัจจายเนี่ยนะคะก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีลูกอยู่แล้ว2 คน พอไปคิดอย่างนั้นกับท่านก็เลยทำให้ตัวเองกลายเป็นหญิง แล้วก็พอมาเป็นหญิงแล้วก็มีสามี แล้วก็มีทุกอย่างที่เหมือนผู้หญิงคือมีลูกอีก2 คนนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยได้ขึ้นไปบนปราสาทแล้วก็ เฝ้ามองคนที่เดินไปเดินมาอยู่ด้านล่างนะคะ ตาก็ไปเจอ สหายเก่าคนหนึ่งที่เดินอยู่ในเมืองกตศิลา แล้วก็ให้คนรับใช้ไปเชื้อเชิญให้ขึ้นมา สหายเก่าไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักนาง นางจึงบอกกับสหายเก่าว่าเราคือเพื่อนท่าน ด้วยความที่เรารู้เท่านะคะรู้เท่าไม่ทันทุกข์ รู้เท่าไม่ทันในสิ่งที่ควรจะรู้คือไปคิดไม่ดีนะคะคิดไม่ดีกับ พระมหาสังกัจจาย คือตรงนี้เนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ อยากจะแก้ปัญหาให้ก็เลยนำนะคะนำเพื่อนที่เป็นหญิงเข้าไปหาพระสังกัจจาย แล้วก็ขออโหสิกรรมนะคะพระสังกัจจายก็อโหสิกรรมให้ในบัดดลก็กลับมาเป็นชายเหมือนเดิม จากนั้นก็ได้นำลูกนะคะกลับไปได้นำลูกที่เกิดขึ้นกับลูกของเศรษฐีเนี่ยยกให้เศรษฐีไป แล้วกลับ มาที่เมืองนะคะก็ยกลูกที่ ตัวเองจากไปเนี่ยให้พ่อของตัวเอง ชาวเมืองเฝ้าถามนะคะเฝ้าถามว่ามันเป็นยังไงมายังไงไปมีลูกด้วยตัวเองก็เกิดความ เบื่อหน่ายแล้วก็ ขอบวชในที่สุดแล้วก็ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แม่ชีอยากบอกว่า แม่ชีเฝ้านะคะเฝ้า มีโอกาสที่ไหนก็เฝ้าพูดนะคะเฝ้าบอกเฝ้าเรื่องที่เราคิดนะคะไม่ใช่เรื่องที่เราเห็น แล้วเรื่องที่เราเห็นก็ไม่ใช่เรื่องที่เราคิด มีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะในชีวิตเราไม่ใช่กรรมจาก ใครเลยที่สร้างให้เรานอกจากตัวเราแล้วก็เผ่าพันธุ์นะคะถ้าเราเกิดมาในตระกูลที่ มีความกตัญญูเราเกิดมา อยู่ในที่ที่มีทรัพย์อันมั่นคงแล้วก็เกิดมาพร้อมด้วยคุณสมบัติของ คุณงามความดีที่เรียกว่ากรรมดีเนี่ยเราย่อมนะคะเราย่อมจะเจอในสิ่งที่ ต้องบอกว่าเจอในสิ่งที่ วรรณะหรือตระกูลเนี่ยต่างจากคนอื่น อันนี้อยากจะบอกว่าแค่คิดนะคะแค่คิดก็กลายเป็นหญิงแล้ว อย่างก็ มีคนมาขอบวชนะคะ มีคนมาเหมือนกับปรึกษาเรื่องบวชกับแม่ชีว่า อ่านหนังสือแล้วก็ดู YouTube แม่ชีจน มีความเลื่อมใสศรัทธาอยากจะบวชเป็นพระสงฆ์เพื่อทดแทนคุณพ่อแม่อยากมาถามว่าทำยังไงดีถึงจะ ไปบวชแล้วถึงจะประสบความสำเร็จโดยที่ ไม่ติดอาบัติออกมานะคะแม่ชี อยู่กับพระเยอะค่ะแล้วก็สิ่งที่แม่ชีเจอคือถ้าแม่ชีล่วงเกินพระไว้ตอนเช้า กรรมมันก็จะส่งผลไม่เกินชั่วโมงอะค่ะ พูดอะไรไว้คิดอะไรไว้ทำอะไรไว้มันก็จะส่งผลมาที่เราทำให้เรา รู้ทันทีว่าสิ่งที่เรา ทำไปเนี่ยเรารับทันทีแล้วสำหรับคนที่ พูดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ โดยที่ต้องบอกว่าขาดสตินะคะแม่ชีก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีสติอะไรมากมายแต่ว่าพยายามระวังเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ละอายต่อบาปที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่า ทุกสิ่งที่พระพุทธองค์สอนนะคะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเท่านั้นทั้งนั้น แม่ชีฟังเทศมหาชาติมาเป็นเวลาต้องบอกว่าเป็นเวลา10 ปีนะคะ แล้วเทศมหาชาติที่แม่ชีเข้าใจจริงๆเลย คือปีที่9ค่ะ <laughs> ปีที่9แม่ชีถึงได้เข้าใจ ใน8 ปีแม่ชีไม่เข้าใจเลยว่าเทศมหาชาติเนี่ยแม่ชีได้อะไรบ้าง แม่ชีมาได้นะคะปีที่9คือหลวงพ่อมาสรุปนะคะสรุปเรื่องอริยสัจสี่ ในเรื่องของทุกข์สมุทัยและก็นิโรธมรรค พูดถึงเหตุของทุกข์นะคะ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจและเหตุของทุกข์ แล้วก็ หนทางจะดับทุกข์ แล้วก็มรรคแปดที่มนุษย์อย่างพวกเราต้องทำความรู้จักเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่คิดว่าทุกคนต่างคนต่างละอายย่อมไม่สร้างความเบียดเบียนให้เกิดขึ้นกับสังคมแล้วก็ ผู้พบเห็น แล้วก็แต่ละองค์แต่ละท่านมัน มีการอธิบายของหลวงพ่อสมเด็จนะคะว่าเหตุผลของกรรมแม้แต่เล็กน้อยนะคะ ในส่วนที่ เป็นคำถามที่น่าคิดมากคือ ทำไมกัณหาและชาลีที่เป็นลูกของพระเวสสันดรเนี่ยเมื่อชูชกไปจับตัวมาแล้วอะ ทำไมถึงต้องผูกมือ ทำไมถึงต้องทำโทษ ทำไมถึงต้องถูกเฆี่ยนตีโดยชูชกนะคะ หลวงพ่อก็ขยายความนะคะขยายความว่า พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงไว้ว่าเมื่อในอดีตนะคะ สอง กุมารนี้นะคะทั้งกันหาและชาลีเกิดเป็นลูกของชาวนา ที่พ่อแม่เป็นชาวนาแล้วก็ ให้สองพี่น้องเนี่ยช่วยกันดูแลโคแก่ นะคะโคแก่ตัวนี้ดื้อค่ะจะไม่กินหญ้าพอปลูกข้าวก็จะลุยลงไปกินข้าว พ่อกับแม่ก็จะบอกกับทั้งสองกุมารนี้นะคะ ในชาติที่เป็นลูกชาวนาว่าให้ดูแลให้ดีเพราะว่าวัวแก่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ฟังนะคะ สองพี่น้องก็ เด็กอะค่ะตามภาษาเด็กนะคะหันมาอีกทีนึงไอ้โคแก่ตัวนี้นะคะควายแก่ตัวนี้ก็ กำลังย่ำลงไปในนาเพื่อกินข้าวก็สองคนช่วยกันดึงนะคะดึงควายแก่ตัวนี้มามัดกับต้นไม้มาผูกกับต้นไม้ แล้วก็ไปช่วยกันหาหนามนะคะไปหาหนามไม้ไผ่ นะคะแล้วก็มาเคี่ยนตีควายแก่นี้ ด้วยหนามไม้ไผ่เพราะว่าลงไปกินข้าว นี่เป็นคำสั่งของพ่อแม่นะคะ เกิดใหม่นะคะเกิดใหม่มาเป็นพระกัณหาชารี ควายแก่ตัวนั้นเกิดเป็นชูชก ที่จะกำราบสองกุมารว่าได้ชูชกคิดว่า สองกุมารนี้เป็นลูกของพระมหากษัตริย์ ถ้าเราเอาไปเป็นทาสถ้าเราไม่กำราบแต่ต้น ต่อไปก็จะ กำเริบเสบสาร นี่เรื่องใน มหาชาตินะคะ แม่ชีคิดเสมอว่า ในขณะที่แม่ชีฟังเทศเนี่ยแม่ชีได้อะไร แต่ไม่ทุกครั้งอะแม่ชีจะนั่งทำสมาธิแล้วก็ นั่งฟังนะคะนั่งฟังด้วยใจเคารพ ในทานของพระเวสสันดรแต่ว่า พอมาได้รู้คำเฉลยตรงนี้นะคะ ทำให้แม่ชีคิดว่า กรรมนะคะแม้แต่จะเป็นเท่าเส้นขน แม้แต่ฟ้าผ่าลงมาเป็นสายฟ้าฟาดเนี่ย มันไม่มีเรื่องอะไรบังเอิญเลย นะคะไม่มีอะไรที่เป็นความบังเอิญเลยแล้วก็ในส่วนที่ ทำความเข้าใจกันจริงๆแล้วเนี่ยพอหลวงพ่อมาขยายเรื่องอริยสัจสี่ มันไม่ได้ไกลจากตัวเรามากเลยนะคะมันไม่ได้ไกลจากตัวเรามากเลยคือ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากกับความคิด นะคะแล้วการกระทำทุกอย่างที่ส่งผลมาที่เรียกว่าความไม่บังเอิญ แม้ความคิดนะคะหรือแม้โทษที่ติดตัวมา จะเป็นการกระทำที่ตามคำสั่งของ พ่อแม่บอกแต่ด้วยความโกรธของเด็กน้อยทั้งสองยังเป็นแรงข้ามชาติมาให้ถูกชูชกฟาดตี ในขณะนั้นเนี่ย พระชาลีบอกกับพระเวสสันดรนะคะในขณะที่ถูกตีพระเวสสันดรเห็นชูชกถูกตีลูกเนี่ยก็หันไปหยิบพระขันนะคะ ทำไมมาตีลูกต่อหน้าพ่อนะคะเพราะความเป็นพ่อก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ ตรงนี้ค่ะพระชาลีได้ยกมือขึ้นนะคะบอกแก่พ่อว่า ถ้าหากแม้น ชาตินี้สิ้นไปนะขออนุโมทนานะคะจะช่วยพ่อสร้างกุศลให้บรรลุ ให้พ่อบรรลุธรรมและชาติหน้ามีจริงขอเกิดไปเป็นลูกพ่ออีกเพื่อสร้างนะคะเพื่อสร้างบารมีให้แก่พ่อ ในส่วนที่เป็นน้องนะคะในส่วนของกัณหาเนี่ย กัณหายังน้อยมากนะคะอายุยังน้อยมากที่จะรู้ว่าควรจะพูดอย่างไรด้วยความโกรธยังไงก็ พูดกับพ่อไปอย่างนั้นว่า ถ้าหากแม้นชาติหน้ามีจริงก็ไม่ขอเกิดเป็นลูกพ่อ เพราะด้วยความเสียใจของเด็กน้อยนะคะ เรื่องราวของเทศมหาชาติกล่าวไว้ว่า เมื่อพระชาลีเกิดมาเป็นพระราหุล นาง พระกันหาเกิดมาเป็นนาง อุบลวรรณานะคะที่เกิดเป็นลูกของเศรษฐี มีผิวกาย นะคะมีผิวกายหอมเหมือนดอกบัวนะคะ รูปร่าง นะคะรูปร่างของนางอธิษฐานไว้ว่าไม่ว่า ทุกครั้งที่นางเกิดนะคะถ้านางเกิดมา เมื่อนางย่างกายไปที่ใดเนี่ยขอให้มีดอกบัวผุดขึ้นมาทุกก้าวทุกก้าวที่นางย่างเท้าไปในที่ต่างๆว่าเป็นลูกของเศรษฐีมาเกิดใหม่เป็นลูกของเศรษฐี แล้วก็ ไม่ต้องการที่จะมีครอบครัวบอกกับเศรษฐีว่าต้องการจะบวชเป็นภิกษุณีนะคะ เศรษฐีก็จัดงานอย่างเอิกเกริกนะคะจัดงานอย่างเอิกเกริกแล้วก็ในที่สุดก็ได้บวชเป็นภิกษุณีใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเห็นนางอุบลวรรณาก็ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพและก็สังฆานุภาพแห่งพระพุทธองค์เนี่ยทรงเห็นว่านางอุบลวรรณาเนี่ย จะมีฤทธิ์นะคะมีฤทธิ์ดุจพระโมคคัลลาเลย ก็จึง ให้ธรรมอะค่ะให้ธรรมต่อนาง ในขณะที่นางบำเพ็ญเพียรนะคะก็ได้สร้างกุฏไว้ นอกบริเวณไกลผู้คนนะคะไกลผู้คนแล้วก็ ทำที่พักไว้นะคะอยู่ผู้เดียวโดยปฏิบัติธรรม นางสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะคะ ในขณะที่นางสำเร็จเป็นพระอรหันต์จากความคิดของนางนะคะที่ไม่ขอเกิดเป็นลูกของพระเวสสันดร ทำให้นางมาเกิดใหม่เป็นลูกของเศรษฐีแต่มีนะคะต้องบอกว่ามีบุญร่วมกันจึงมาเกิดเป็นภิกษุณีในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก ในขณะที่นางอยู่ท่ามกลางนะคะอยู่ท่ามกลางคนเดียวในบริเวณที่ปฏิบัติเมื่อนางเอนกายลงนอนด้วยความ อิดโรยจากการปฏิบัตินะคะ มานพคนหนึ่งนะคะที่ชอบพอนางในขณะที่เป็นฆราวาสได้มาเฝ้าดูนะคะได้มาเฝ้าดูนางตลอดเวลาที่นางอยู่ที่นั่นจนเห็นช่องว่าที่นี่ไม่มีใครเลยนอกจากนางคนเดียว เมื่อนางเอนกายลงนอนก็จึง ขึ้นไปข่มขืนนะคะขึ้นไปข่มขืนนาง นางจึง ผลักไสด้วยความรังเกียจนะคะผลักไสด้วยความรังเกียจโดยที่นางมีฤทธิ์มากนะคะโดยที่นาง มีฤทธิ์มากนางก็ ต้องบอกว่าพูดออกมานะคะพูดออกมาด้วยความรังเกียจเมื่อชายผู้นี้นะคะ ข่มขืนนางแล้วเนี่ยก้าวลงจากบันไดนะคะ แผ่นดินแยกนะคะแผ่นดินแยก สูบผู้ชายคนนี้ลงไปให้เห็นเปลวไฟของนรกภูมิทันทีเพราะว่านางอุบลวรรณาเป็นพระอรหันต์ ถามว่าตรงนี้เกิดขึ้นจากอะไร ในเมื่อนางเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ว่า อะไรที่ เข้ามาผ่านกายท่านท่านไม่มีอาสวะกิเลสอะไรนะนางสิ้นไปแล้วซึ่งอาสวะกิเลสแต่ด้วยที่ ตัดพ้อน้อยใจพ่อไว้ ว่าไม่ขอเกิดเป็นลูกพ่อ นะคะไม่ขอ สร้างบุญกับพ่อตรงนี้เลยส่งผลให้นาง รับกรรมแต่ว่าไม่ใช่จะบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเราเรากำลังอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจในพ่อแม่ของเรา หรือเราอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของเราที่เราเกิดมาแล้ว เราไม่มีบ้านเราไม่มีวิชาความรู้เราไม่มีทุกอย่างเนี่ย ลองคิดใหม่นะคะ ถ้าความรู้ไม่มีก็ขยันนะคะ อย่านอนตื่นสายขยันทำมาหากินด้วยการใช้แรงงานก็ได้นะคะ มีหลายๆคนถามแม่ชีแล้วก็ลูกศิษย์แม่ชีคนหนึ่งไม่เคยทำอะไรเลยบอกว่าหางานทำก็ไม่ได้บอกว่า ไปเรียนเป็นแม่บ้านแล้วกัน นะคะ เช็ดถูกวาดบ้านเขาขยันขยันแล้วก็อย่ามือไวใจเร็ว เพื่อจะได้ มีทางออกให้ชีวิต นี่คือส่วนหนึ่งนะคะที่มีคนมาปรึกษาเรื่องชีวิต แต่ก็ไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ให้เราพอกับสิ่งที่เรามีอยู่ ความรู้ที่เราได้มาถ้าเราได้มาโดยนะคะโดยถูกต้อง ต้องมีคนรับเราเข้าทำงาน ถ้าพ่อแม่เราส่งเสียเราเล่าเรียนด้วยเงินที่ประกอบ จากอาชีพสุจริต เราต้องประสบความสำเร็จค่ะ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นกัน เราอาจจะเห็นคนใน10คนมีคนตาบอด1คนใน10คนมีคนพิการนะคะ จากอุบัติเหตุ1คนใน10คนเราอาจจะเห็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ยินอะไรเลย แล้วก็ใน10คนอาจจะเจอคนที่กำลังเป็นโรคร้ายที่มีชีวิตเหลืออยู่เพียงไม่กี่วัน นี่คือธรรมะทั้งนั้นนะคะเมื่อวันหนึ่ง สัจจะนะคะความเป็นจริงของชีวิตที่สุดเลยที่ไม่มีอะไร มาพาก ความเป็นจริงอันนี้ได้คือความตายค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะธรรมะจากรายการกระจกกรรมค่ะเจริญธรรม
ค่ะแล้ววันนี้รายการกระจกกรรมก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ได้รับชมในวันนี้น่าจะได้ธรรมะดีๆจากท่านดร.แม่ชีทศพรวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านดร.แม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมเป็นอย่างสูงพร้อมกับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดดิฉันธวรรพัชญ์ ธนัสารนันทศิริพร้อมทีมงานรายการกระจกกรรมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ